สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆ FC และผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผม TUM Fishing Show ก็ มาตกปลาหลังเลิกงานนะครับมีเวลาไม่มากนะครับก็ หลังเลิกงานก็มาลองดูนะครับ มาตกชิงหลิวนะครับระยะ 3.6 นะครับ ก็มาหาปลานิลลองดูนะครับเผื่อมีตัวนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ตัวแต้มหรือเปล่า หลังเลิกงานมีเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวยังไงก็มาลุ้นกัน นะครับวันนี้ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเตรียมเบ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปตกปลานะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นานาขอบคุณ FC และผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องตกปลาเรียกช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับในวันนี้ในช่วงนี้นะครับ ก็จะถึงปีใหม่แล้วครับ ปีเก่านะครับ ก็ขอให้พี่ๆนะนะครับสิ่งไหนที่มันไม่ดีนะครับก็ขอให้ทิ้งไว้ในปีเก่านะครับ ส่วนปีใหม่นะครับก็ขอให้พี่ๆนะทุกท่านนะครับและผู้ชมทุกท่านนะครับ พบเจอแต่สิ่ง ดีๆนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ ร่ำรวยเงินทอง หลั่งไหลมาเทมานะครับท่านไหนที่ไม่ได้ไปไหนในช่วงปีใหม่ก็ ดูคลิปเพลินๆไปนะครับ ท่านไหนที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัย สำหรับในช่วงปีใหม่นะครับทั้งเดินทางกลับมาภูมิลำเนานะครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับ หลังจาก กลับมาภูมิลำเนากลับบ้านเยี่ยมญาติก็เดินทาง กลับไปทำงานก็ขอให้มีแต่ความปลอดภัยนะครับทุกท่านนะครับ เราไปตกปลากันครับไปเลยครับ ครับนั่นนะ ไซส์มินิครับ ตัวนี้ ผมต้องเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยปล่อยทีหลังครับเดี๋ยวมันจะไป ตอดเล่มเหยื่ออีกเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวปล่อยทีหลัง ตัวนี้ยิ่งเล็กครับนะ โอ้โห ผมว่ามันยิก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  ดูตัวปลา นี่ครับ เท่าปูมือ ตัวปลา แต่ใหญ่อันไปไหน ปล่อยครับตัวนี้ปล่อยไปเลยเล็กเกิน เดี๋ยวจะเอาไว้ก่อน ใส่กระชังไว้ก่อน มันจะได้ไม่ไปกวนเหยื่อเรา จะไซส์นี้จริงๆครับนั่นนะ ไซส์เล็กๆ ปลาเล็กกวนเลยครับตัวนี้ เก็บอย่างเดียวครับ เดี๋ยวค่อยปล่อยที่หลังครับ ไม่งั้นมันไปกวนเรา <laughs> ดึงทุ่นไหลแล้ว <laughs> รุ่นนี้ เจอแต่รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้โป้ โอ้ย ตาม ลุ้นกันต่อครับ มันต้องมีไซส์ใหญ่ๆ ครับนั่นนะ ตัวนี้มีไซส์นิดนึงครับ 2 นิ้ว 3 นิ้ว ไซส์ขึ้นมานิดนึง ถือว่า เริ่มมีตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้ว ครับนั่นนะ เล็กๆอีกแล้วครับ โดนแต่ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆไม่รู้ไปไหนหมด นี่ครับ กุ้งฝอย เหยื่อที่ผมใช้ครับ เป็นกุ้งฝอยทั้งสองขอเลย นี่ครับ ปลานิล ไซส์มินิ เหมือนเดิมครับ ถ้าเปลี่ยนจากตัวเล็กเป็นตัวใหญ่ได้นี่ น่าจะได้เยอะ น่าจะพอกินแล้วครับ ยังไม่มีตัวไซส์ ได้ทอดเลย นี่ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห เบิ้ลเลย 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 นี่ สองแต้มเลยครับ ปลาทู ปลาทู นี่ไซส์สวยๆมาตัวหนึ่ง นี่ครับ ไซส์นี้ พอทอด พอไม่เหงาครับ พอได้วัดอยู่ <laughs> ลุยกันต่อครับ ตัวนี้ก็เล็กเกิน ว่าอยู่มันคือ ตอดนานแค่วะ นี่ปากไม่ฉีก เล็กเกินครับ <laughs> โอ้ย อันนี้ซะ ไซส์มินิครับ ผมว่า <laughs> มันจะเป็นไซส์นี้ <laughs> ไซส์แบบนี้เยอะมากครับ เยอะจริงๆ แต่ไซส์ใหญ่ๆไม่รู้มันไปไหน ตอนนี้ก็ น่าจะ 17 นาฬิกาแล้วครับ มีเวลาอีกประมาณ 30 นาทีครับ ต้องรอลุ้นกัน ตอนนี้ผมก็นั่งมาประมาณ ชั่วโมงกว่าแล้ว ก็ยังไม่เจอไซส์ใหญ่ครับ เจอแต่ไซส์เล็กๆ ไซส์มินิ เท่า นิ้วหัวแม่มือครับ ภาพบรรยากาศหมายครับหมายก็เป็นหมาย ที่ผมมาตกปลานิลนะครับ ไปทำกับข้าว เย็นเมื่อ EP ก่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นหมายที่ผมมาตกชะโดฝั่งนู้นครับ ใกล้ๆผมมาตกชะโด ชะโดก็เยอะครับขึ้น น้ำเต็มเลย ขึ้นน้ำเยอะ ตอนนี้เบ็ดผมก็ยังไม่เก็บ ชิงหลิว ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ พอดีมีงาน ตอนเย็นนะครับมีงานตอนค่ำๆผมก็จะเอา ให้พี่ๆนะได้ดูบรรยากาศ แล้วผมก็จะเก็บของครับแล้วค่อยมาสรุปผลงาน กันอีกทีครับ เก็บของก่อนครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ถึงจุดสิ้นสุดของทริปนี้แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับ ผมก็จะให้พี่ๆนะได้ดู ผลงานวันนี้ครับเราก็ไม่มีปลาใหญ่แล้วครับผมก็จะปล่อยทั้งหมดนะครับ ก็ไม่เอาผมก็จะเอาไปปล่อยทั้งหมดเลย ก็มี ไซส์สวยๆ ไซส์พอทอดตัวหนึ่งครับ แต่ว่ามันมีแค่ตัวเดียวครับผมก็ปล่อยเหมือนกันครับปล่อยให้มันโต ครับ ดูผลงานกันนี่ครับ <coughs> นี่ครับมันนะ ก็ มีไซส์ นอกนั้นก็เป็นไซส์เล็กๆนี่ครับ ไซส์เล็กๆไซส์มินินี่ เล็กกว่านี้ก็มีครับแต่ผมปล่อยไปแล้ว แต่ก็จะปล่อยเลย ปล่อยกันก่อน นี่ครับก็จะปล่อยลงที่เดิม ไป ตัวโตไปเอาตัวใหญ่ๆบอกให้เอาตัวใหญ่ๆมานะ ตัวเล็กๆไม่ต้องมาแล้ว ผมก็ได้ปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไป นะครับว่าผมจะไปตกมาที่ไหน ผม กะว่าถ้ามีเวลาก็อาจจะมาซ้ำ หมายตรงนี้แหละครับ ช่วงถ้ามีเวลานะครับช่วงปีใหม่ก็คง ไม่มีเวลานะครับอาจจะได้ไปเดินทาง กลับบ้านเหมือนกันนะครับเยี่ยมญาติเหมือนกัน ก็สำหรับปีใหม่ครับ ก็ขอให้พี่ๆนะๆ ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนนะครับเดินทางก็ขอให้ปลอดภัย นะครับไปไหนมาไหนเข้าที่ชุมชนก็อย่าลืมใส่แมสล้างมือ บ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมมีงานด่วนนะครับที่ต้องไปทำงานตอนกลางคืนนะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ